จังหวะนี้ส่ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายไปแล้วผมส่ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายโอ้โหจังหวะนี้ยังไงวายมาหรือเปล่าวายมาหรือเปล่าจังหวะนี้อื้อหือวายมาหรือไม่จังหวะนี้ยังไงวายมาโอ้โหจังหวะนี้เอา
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All In กันทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมเสือเช่นเคยผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุน สามสามศูนย์ แต่เราจัดกันไปตามละสิบแล้วผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับและตอนนี้จะรออะไรกันล่ะก็ไปกันเลยสิครับผมไป จัดกันไปยาวๆแล้วผมตาละสิบครับผมจังหวะนี้ยังไงไม้แรกของเราพี่เสือยังไงโอ้โหพี่เสือยังไงครับผมจังหวะนี้ไม้แรกของเราโอ้โหพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมจังหวะนี้ ซองเลมาจะเต็มจอหรือเปล่าจะเต็มจอหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง วายมาอีกวายมาอีกครับผมจังหวะนี้ยังไงซองเลมาซองเลมาเต็มจอหรือเปล่าไม้แรกของเราโอ้โหไม้แรกของเรามาแล้วผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยคูณสิบไปแล้วผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปแล้วผมพี่เสือของเราไม้แรกของเราหนึ่งร้อยคูณสิบไปแล้วครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมโอ้โหไม้นี้ไม้แรกของเราจัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาเลยครับผมจังหวะนี้ยังไง ห้าเจ็ดแปดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ยังไงหกร้อยกว่าแล้วเจ็ดร้อยยังไงหนึ่งพันไปแล้วผมไม้แรกของเรา ประเดิมมาแล้วผมหนึ่งพันครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมไม้แรกของเราโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจัดตึงมาแล้วผม ไม่ไหวครับผมอย่างนี้ขออนุญาตจัดไปตาละห้าสิบเลยครับผม ลุยฮะจัดกันไปยาวๆเลยผมตาละห้าสิบประทัดมาอีกกับวายมาอีกห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์
Nice.
วายกับอ่างเปามาอีกแปดสิบจุดศูนย์ไปแล้วครับผมจังหวะนี้เราก็จัดกันต่อเนื่องไปเลยโอ้โหส้มมาอีกสามสิบครับผมเราก็จัดกันไปยาวๆผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆจังหวะนี้วายมาอีก
Nice. Yeah.
วายมาอีกเรียกได้ว่าค่อนข้างตึงเลยทีเดียวผมแล้วก็จัดกันต่อเนื่องไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆแล้วผมจังหวะนี้ยังไงพี่เสือของเราจัดกันมาครับผมจังหวะนี้ยังไงวายไม่มาอ่างเปาไม่มาทำหน้าบึ้งวายเด้งเข้ามือพี่เสือไปอีก
Nice.
จังหวะนี้ สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วโอ้โห วายเด้งมาอีก แปดสิบจุดศูนย์ศูนย์ครับผม
Nice.
เรียกได้ว่าสุดจัดๆพี่โอ้โหยังไงพี่เสือของเราวายเด้งมาอีกโอ้โหเรียกได้ว่าตึงจัดๆครับผมยังไงวายเด้งมาอีกโอ้โหจังหวะนี้เด้งมาโคตรข้างตึงอะไรทีเดียวครับผม พี่เสือของเราจัดกันมายาวๆแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหพวงมนงพวงมณีไม่มาจังหวะนี้พี่เสือของเรายังไงพี่เสือของเราโดนแล้วผม เอาแล้วผมจังหวะนี้ส่ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายไปแล้วผมส่ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายโอ้โหจังหวะนี้ยังไงวายมาหรือเปล่าวายมาหรือเปล่าจังหวะนี้ วายมาหรือไม่จังหวะนี้ยังไงวายมาโอ้โหจังหวะนี้อังเปาเต็ม เรียกว่าตองเลยจัดมาอีกครับผมโอ้โหสุดจัดจัดไปแล้วผมแปดร้อยเก้าร้อยไปแล้วพันกว่าแล้วผมจังหวะนี้พันกว่าไปแล้วนะครับผมจัดกันมาแบบต่อเนื่องเลยผมจังหวะนี้ไงพันเก้าสองพันไปแล้วสองพันไปจังหวะนี้สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สอง พันห้าร้อยหรือเปล่า สองพันห้าร้อยไปแล้ว สองพันห้าร้อยไปแล้วจัดกันไปยาวๆ สองพันเจ็ดร้อยก็มาอีกอื้อหือเรียกได้ว่าค่อนข้างตึงกันเลยทีเดียวนะครับผมจัดกันมาเรื่อยๆแล้วผมจังหวะนี้ไง ห้าพันไปแล้วครับผม ห้าพันไปแล้วผมจังหวะนี้ขออนุญาตจัดไปเลยผม ตาละร้อยไปเลยผมจังหวะนี้ต้องจัดกันไปยาวๆเลยผมตาละร้อยไปเลยนะครับผม จัดกันแบบหนักๆไปเลยผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันแบบหนักหน่วงไปเลยครับผม ตาละร้อยเรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผม
Yeah.
สองร้อยจุดศูนย์ ก็มาไม้นี้โอ้โหจัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ยังไงพี่เสือของเราจัดมาโอ้โหหนมตาลมาอย่างสวยงามครับผมจังหวะนี้พวงมณีก็ส้มก็มาอีกโอ้โหเรียงกันสวยงามแต่ไม่เรืองแสงครับผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยครับผมจังหวะนี้ก็จัดกันไปยาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผม โอ้โหจังหวะนี้ไงอ่างปงอ่างเปามาหรือเปล่าจังหวะนี้วายเด้งมาอีกหือวายเด้งมาอีกครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดจ้านกันไปเลยนี่ครับผมจังหวะนี้วายมาอีกผมวายกับพวงมณีมาอีกพวงมณีมีห้า ร้อยมาแล้วครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมพวงมณีมาห้าร้อยครับผมเรียกได้ว่าสวยงามไปเลยส้มมาอีก ส้มมาอีกจังหวะนี้ไงพี่เสือของเรา วายเด้งมา วายกับส้มมาอีก
Nice.
หกสิบจุดศูนย์ครับผมวายมาอีกต่อเนื่องเลยจังหวะนี้โอ้โห จัดกันไปยาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนผมจัดกันไปเรื่อยๆแล้วจังหวะนี้ส้มมาอีกหกสิบจุดศูนย์
Nice.
หกสิบจุดศูนย์ไปแล้วผมไม้นี้ส้มมาอีกส้มมาอีกครับผมสวยงามไปเลยครับผมจังหวะนี้ส้มมาอีกครับผมเรียกได้ว่าสวยงามจัดจัดจังหวะนี้ไงวายมา หนึ่งห้าสองศูนย์คูณสิบไป แล้วผมมาห้าสองศูนย์คูณสิบไปแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดจัดกันไปเลยผมจังหวะนี้สองพันกว่าไปแล้วสองพันไปแล้วสามพันไปแล้ว ไหลมายาวๆไหลมายาวสี่พันไปแล้วผมสี่พันไปแล้วผมจังหวะนี้ สี่พันเจ็ด สี่พันแปด ห้าพันไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไงห้าพันไปแล้วผมโอ้โหไหลมายาวๆไหลมายาวๆแล้วผมจังหวะนี้ยังไงอื้อหือกระแทกมาผมหมื่นห้าสอง ร้อยแล้วผม และวันนี้พี่เสือของเราก็บวกมา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ต้องพอแค่นี้ดีกว่าผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ